อุ้ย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 เดี๋ยวมันตื่นนะ <laughs> มันจะตื่นหรือเปล่าทุกคนอันนี้ อันนี้เป็นหุ่นนะแบบตัวใหญ่มากห้ามจับมันมันจะกินเราเหรอลูกโอ้หนูเคยดูที่ไหนครับสารคดีเหรอที่ที่จระเข้กินคนใช่ไหม อุ้ยพี่เกลฝั่งนั้นมีอะไรอะลูก อุ้ยจระเข้ธันวา
หนาวอ่ะ
อุ้ยเราเจอจระเข้
จระเข้ของปลอม
ของปลอมของปลอมหรือของจริงแล้วเขาสตาร์ฟไว้หรือเปล่า
อยากดูอ่ะ
นี่อุ้ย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 เดี๋ยวมันตื่นนะ <laughs> มันจะตื่นหรือเปล่า ฟาร์มจระเข้ลำพูนนะคะอันนี้ มัดมัดคอแบบสีเหลืองเลยผ้าสีเหลืองเออเดี๋ยวเราไปดูกันไหมว่ามีอะไรบ้างปะ อุ้ยตัวนี้ตัวนี้แบบอ้าแขนอ้าแขนอ้าขาแบบนี้เลย นี่ว้าว อันนี้เราไปดูกันว่ามีอะไรนะคะทุกคน นี่เขาจะเป็นแบบนี้ ใช่มันมีไหมข้างในอ่ะ
ไม่มี
เขาไปไหนแล้ววะโอ้เขาไม่อยู่แล้วอ่ะ
ไปอุ้ยจระเข้ของจริง
อุ้ยจระเข้ของจริงธันวาไปดูกันไหมครับพาไปดูกันไปดูกัน เขาอยู่ในกรงนะโอ้ ทุกคนอันนี้ อันนี้เป็นหุ่นนะแบบตัวใหญ่มาก นี่เลย
ไม่เคยเห็น
แต่ว่าตรงนู้นของจริงนะคะเขาเอามา เดี๋ยวเราจะพาไปดูใกล้ๆอันนี้อะไรของจริง
เห็นของจริงเลย
ไปไปอย่าไปดูใกล้ๆกัน นี่ทุกคน
อย่าไปจับมันนะไม่งั้น
ใช่ นี่อันนี้ของจริงนะคะไม่ใช่ของปลอมนะ
ทุกคนอย่าไปจับอันนั้นเดี๋ยวมันจะกิน
ห้ามจับมันมันจะกินเราเหรอลูกโอ้หนูเคยดูที่ไหนครับสารคดีเหรอที่ที่จระเข้กินคนใช่ไหมน่ากลัวไหมครับน่ากลัว
เลือดไหลด้วยอ้าปาก
นี่ ใช่มันจะมีมันจะมีตัวที่นอนอยู่ในน้ำนะคะหนึ่งตัว แล้วก็อ้าปากตัวนี้จระเข้ส่วนใหญ่มันจะลืมตาเหรอลูกลืมตานอนเหรอ เนาะ ไปเราไปกันดีกว่า ไป
มันยังทำกัน
ตัวนู้นก็มีนะอันนั้นเป็นอะไรอ่ะลูกเป็นแพะหรือเปล่าแพะแพะ น้องแพะนี่ แพะเดน เฮ้ยมีหลายตัว
ตึม
นี่อุ้ยมี
มันอยู่มันอยู่ในกรงด้วย
มีแต่งตัวด้วยดูน้องแต่งตัว
แม่
ใช่ ดูน้องแต่งตัวนะคะ <laughs> น่ารักไหนเออ ไป อันนี้อยู่ในกรงตรงนี้หรอคะ
อุ้ยนั่นไงอะไรอ่ะ
หืม อุ้ย
ข้างในนู้นน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะไปเดี๋ยวเราออกไปกันตรงนี้กันดีกว่า ไป ไปเร็วเร็วน่ากลัวเร็วเดี๋ยวมันพุ่งออกมาแล้วจระเข้อะ ไป
ทำไมโซนนี้หนาวจัง
เออโซนนี้หนาวเนาะอากาศเย็นมากอันนี้ทุกคนธันวาเจอปลานะคะเขาอยากมาดูปลา นี่
เอาหน้าขึ้นมาดีๆทำไมมันมึนหัวจัง
ว้าว สวัสด
ตอนนี้มันมึนหัว
ี เออใช่นี่น่ารัก
นี่มีสองตัว
ไปฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็มี อันนี้เป็นสีอะไรคะ อันนี้ปลากาดำนี่เขาเขียนไว้ตรงนี้ ปลากาดำนะคะเดี๋ยวเราไปดูตัวจริงกัน ตัวจริงเป็นแบบนี้เลย เอาเห็นไหมเห็นไหม
แม่อันนี้ปลาอะไร
นี่ ตัวอะไรอะเราเจอตัวอะไรไปดูกันเร็ว
วัวหรือเปล่า
พี่เกลคืออะไรอะ
เออ
กระทิงหรือเปล่า
ใช่
มันคืออะไรอะ
ควาย
นี่ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกัน
ทำไมแพะแบบนี้อ่ะ
ไม่ใช่แพะหรือเปล่าลูก
ควาย
มันคือควาย อันนี้ผมมันคือควาย ดูฝั่งนี้ดูฝั่งนี้ เพื่อนๆดูฝั่งนี้สิ ดูเขาเขาสิ มันเป็นอย่างนี้เลยเขากำลังกินอะไรอยู่ก็ไม่รู้
ตัวเล็กด้วย
ใช่ บ้านเราไปอย่าไปกวนเขาเลย เขากำลังเคี้ยวของอร่อยอยู่ มาไปกันต่อ ทำไมเป็นอะไรอะคะเป็นอะไรอะฮะ
หนาวหนาว
หนาว ไม่รู้ผีเข้า <laughs> สั่นอะไรขนาดนั้นล่ะเอาไปเร็ว หนาวที่กินไอติมอ่ะ ไป